TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเฟืองรูดแท้กับเฟืองรูดเทียม ผมจะเอามือจับไว้นะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ คือบังเอิญเนี่ยผมบินเครื่องบินเสร็จแล้วมันตกนะครับ ตกเสร็จเราก็ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเราขยับเนี่ยดูนี่นะครับ ผมต่อเข้ากับตัว Servo Tester เราจะเห็นว่าเฟืองเนี่ยทำงานปกติ เวลาที่เราเล่นก็เหมือนปกติ แต่ทำไมมันคุมไม่ได้ ผมจะเอามือจับไว้นะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือเฟืองรูดนะครับ แล้วมาตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่เหมือนกัน นี่ก็เฟืองรูด ตัวนี้เป็นเฟืองพลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองเหล็ก ทีนี้เฟืองรูดแท้คืออะไร เฟืองรูดแท้ก็คือว่าเราจับดู ข้างในเนี่ยมันไป แต่ข้างนอกมันไม่ไปเนี่ยมันรูดจริง แต่ไอ้ที่ว่ารูดเทียมหรือรูดปลอมเนี่ยคือตัวนี้นะครับ เพราะอะไรครับเนี่ยเราจับดู ลองฟังเสียงดูนะครับ ลองฟังเสียงดู มันไม่มีเสียงแก๊ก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  เพราะฉะนั้นพอมันไม่มีเสียงแก๊กแก๊กเหมือนตัวนี้ตัวนี้จะมีเสียงแก๊กแก๊กเนี่ย ถ้าแก๊กเนี่ยเฟืองรูดแท้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ วิธีเช็คแบบนี้ครับ เราเบรกก่อนนะครับ แล้วเราก็ถอดตัวขาอาร์มออก พอถอดออกเนี่ย นี่มาดูนี่เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆ มันมีขอบที่หักอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ครับเนี่ยมุมนี้เห็นไหม มันหักอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารูดเนี่ย นี่เห็นรอยแตกตรงนี้ไหมฮะ เรามองไม่เห็น เราเห็นมันแก๊กแก๊กแก๊ก แต่อันนี้มันไม่มีเสียง เราก็เลยรู้ว่ามันเป็นเฟืองรูดเทียมหรือเฟืองรูดปลอมนะครับ แล้วครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันมีปัญหาว่าเป็นเฟืองรูดเทียม เราจะเห็นว่าตรงนี้หัก ทีนี้ถ้าให้มองให้ชัดเนี่ยจะใช้คีม ค่อยๆงอให้ดู เห็นตรงนี้ไหมครับ ดำๆเนี่ย นี่เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยมอง เนี่ยครับ เราเห็นว่ามันแตกออกจากกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยรูดแบบรูดไม่มีเสียง มันก็เหมือนอารมณ์ว่าตัวนี้มันหลวม ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ได้รูด วิธีเช็คยังไงครับ เราก็เอาขาอาร์มอันใหม่มาใส่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ล็อกน็อต แล้วเราเช็คนะครับ แล้วก็เปิด Servo Tester ให้มันส่าย แล้วเราเอามือจับเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เฟืองจะไม่ไปแล้วไม่แก๊ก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  อันนี้คือตัวที่รูดจริงนะฮะ รูดจริงนะ จะเป็นเสียงแก๊กแก๊ก ส่วนอันนี้เนี่ย เฟืองไม่ได้รูดเวลาจับมันจะหยุด เห็นไหม มันจะหยุด เพราะว่าอะไร เพราะเฟืองมันเหมือนถูกล็อก มันไม่ไปต่อ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราเล่นเครื่องบินแล้วมันมีอาการเหมือนเฟืองรูดเนี่ย เราเช็คก่อนง่ายๆนะครับ เอามือกดเลย ถ้ามีเสียงแก๊ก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 เนี่ย เป็นไปได้ว่าเฟืองรูดนะครับ รูดแน่ๆ เราก็ เช็คอีกรอบหนึ่งก็คือเช็คที่ขา arm ว่ามันมีอาการหักตรงขั้วหรือเปล่า ถ้าหักตรงขั้วเนี่ย เสียงมันก็จะไม่ค่อยมี เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อ servo ใหม่นะครับ เราแค่ไปหา arm ตัวใหม่มาใส่ก็เสร็จแล้ว ส่วนในกรณีเฟืองรูดที่รูดจริงๆเนี่ยนะครับ แต่มันยังทำงานได้ วิธีแก้มีนะครับ ก็คือเปลี่ยนชุดเฟืองข้างใน ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะทำให้ดูนะครับว่าจะเปลี่ยนเฟืองทำยังไง อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ